ป่วยเป็นอะไร แต้ว ณฐพร เปิดภาพแอดมิดโรงพยาบาลคนบันเทิงแฟนคลับแห่ส่งกำลังใจ ทำเอาเหล่าเพื่อนพ้องน้องที่คนบันเทิงและแฟนๆแห่เป็นห่วงและส่งกำลังใจให้นางเอกสาว แต้ว ณฐพร เตมีรัก หายไวๆกันอย่างล้นหลามเลยทีเดียว หลังจากที่ล่าสุดวันนี้ วันที่ 11 พฤศจิกายน 2566 ได้เห็นสาวเจ้าออกมาโพสต์ภาพแอดมิดที่โรงพยาบาล โดยงานนี้สาวแต้วก็ได้ระบุแคปชั่นกำกับโมเมนต์ดังกล่าวไว้ว่า Added some new good thing ซึ่งถึงแม้ว่างานนี้นางเอกสาวจะได้เผยว่าป่วยด้วยอาการอะไร แต่ด้านคนบันเทิงและแฟนๆต่างก็แห่คอมเมนต์ส่งกำลังใจให้ไม่น้อย พร้อมกันนี้ใน IG Story ของสาวแต้ว ก็ได้อัปเดตข้อความขอบคุณทุกๆกำลังใจว่า คนให้กำลังใจเพียบเลย ขอบคุณทุกๆท่านมากนะคะ ป่วยแป๊บเดียว เดี๋ยวก็หายแล้วค่ะ